ค่ะดับบนดับศูนย์
สูตร สูตรเก่าใช่ไหมฮะเจ๊
ค่ะสูตรเก่าค่ะงวดที่เก้าสิบเก้างวดนี้
งวดที่เก้าสิบเก้าดับศูนย์บนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ล่างเลยครับ สวัสดีครับพี่ที่ทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปโทรหาเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดที่ผ่านมาสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับโดยเฉพาะแอดมินบอกกล่าวเราสิบหวยดับ เก้าสิบกว่างวดจะร้อยงวดแล้วพี่น้องครับดับบนหนึ่งเม็ดดับล่างหนึ่งเม็ด ลดต้นทุนครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาส่วนหวยเด่นแถมมานิดหน่อยงวดที่ผ่านมาบอกเข้าครับไม่เข้าครับพี่น้องครับแต่แอดมินบอกทีเด็ดไฮไลท์คือดับบนดับล่างแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปโทรหาเจ๊ใหญ่ลาดกระบังกับหวยสัญจรว่าสิมีตัวใดแน่เอาไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนตกไหมทางนู้น
ฝนตกค่ะ
โอ้ยพายุเข้าทางนี้ก็ถล่มทลาย
ค่ะ
เพิ่งเข้ามาครับผม
อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้ยวันนี้ ว่าเจ๊คงคิดสูตรคำนวณเสร็จแล้วก็โทรหาเอาปิดท้ายรายการครับเจ๊
ค่ะ
ครับผมงวด
เอาแต่เลขดับไหมเลขเด่นเอาไหม
เอาครับเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมเลขเด่นก็เอาเหมือนเดิมครับให้พี่น้องให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาแต่ของเรามันทีเด็ด
ค่ะแต่ว่าเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนสูตรใหม่หมดเลย
อืม แล้วทำย้อนหลังทำย้อนหลังไหม
เลข ทำย้อนหลัง
เข้าไหม
สิบกว่างวดอะค่ะ เข้าสิบกว่างวดนะคะย้อนหลัง
เอาเหรอ
แต่นี่เอามาใช้งวดแรกไม่รู้มันจะเข้าไหมค่ะ
ก็ไม่เป็นไรแต่งวดนี้หวยสัญจรนะเจ๊
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาแต่เขาถามหามาเยอะก็คือหวยดับครับ
ค่ะ
ดับเม็ดเดียวบนและล่างไปกันเลยครับเจ๊ครับรบกวนเวลาเจ๊
ค่ะวิ่งบนสามและสี่
วิ่งบนครับ สามและสี่ครับผม
ค่ะแล้วก็สามตัวก็เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดครับ
สี่เจ็ดสี่
สี่ เจ็ด สี่ครับ
ค่ะแล้วก็ สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าครับ
สี่เจ็ด แปดสี่เก้า
สี่เจ็ด สี่ แปดและสี่เก้าครับ
เด่นล่างสี่และห้า
เด่นล่าง สี่และห้าครับผม
ค่ะสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่ หนึ่งห้าหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วก็สี่แปดห้าแปด
สี่แปดและห้า แปดครับดับล่างครับ
ค่ะกัน กันค่ะเดี๋ยวเอาตัวกันกดสี่สี่ตัวหนึ่งค่ะ
กันสี่สี่ไว้ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ วงกลมไปที่สี่แปดค่ะเลขล่าง
เลขล่างสี่แปดใช่ไหมครับงวดนี้
ค่ะ
ครับผมสูตรมันมาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
และข้างบนละเจ๊ข้างบน
ข้างบนนี่สามเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ
สามเจ็ดและสี่เจ็ดใช่ไหมเฉพาะบนใช่ไหมตัวตัวที่
ค่ะ
ตัวที่ชอบใช่ไหมฮะ
ตัวที่ชอบตัวที่เด่นค่ะ
ครับผม ดับล่างแล้วฮะเจ๊
ก็ดับล่าง ดับล่างงวดที่เก้าสิบแปดดับเจ็ดค่ะ
ดับ ล่าง งวดที่เก้าสิบแปดตัวนี้งวดที่เก้าสิบเก้าเนาะ เอานะผมทวนนะ
ค่ะ
เด่นบนวิ่งบนใช่ไหมฮะสามและสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามตัวสองชุดเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดสี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สองตัวสองตัวนี้จะมีอยู่หกชุดสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ใช่ ค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเด่นล่างนะฮะเด่นล่างเด่นล่างสี่และห้า
ใช่ค่ะ
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่แปดและห้าแปดกันสี่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนดับดับบนงวดที่เก้าสิบเก้าก็คือดับศูนย์เม็ดเดียวบน
ใช่ค่ะ
ส่วนล่างงวดที่เก้าสิบแปดก็คือดับเจ็ดล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ถามหน่อยฮะเจ๊ตัวนี้ก็คือสูตรใหม่ใช่ไหมตัวตัวตัววิ่งบน บนล่างนี่สูตรใหม่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเลขดับคงเดิม
เป็น เลขดับนี้ยังยังยังอยู่ครบเหมือนเดิมใช่ไหมยัง
สูตรเดิมค่ะสูตรเดิมแต่ว่าบนและล่างนี่คือสูตรใหม่หมดเลยค่ะ
ยังยังสูตรเดิมใช่ไหม อ๋อสูตรใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่ามีเวลาเอามาเทียบ มีเวลาทำงวดนี้ลองดู
อืม อืม ก็
เพราะว่าสูตรมีเยอะ
ใช่ใช่ใช่เจ๊สุดเยอะจริงๆยอมรับ แล้วได้คิดออกมานี่คิดออกมาเน้นๆนี่แค่นี้นี่ก็สุดยอดมากๆ
แต่ แต่ไม่มีเวลาค่ะเนี่ยแหละว่าเนี่ยมีเวลาเยอะมาก
แล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วยทดลองงวดแรกแต่แต่ย้อนหลังมานี่สิบกว่างวดนี่มาใช่ไหมถูกใช่ไหมฮะ
ค่ะถูกค่ะ
ตัวนี้จะไปตัวตรงและตัวกลับทั้งทั้งไปทั้งกลับใช่ไหมฮะ
แต่ส่วนมากจะมาตัวตรงนะบน
บน
ล่างส่วนมากจะมาตัวตรง
บนและล่างส่วนมากจะมาตัวตรง
ค่ะที่ทำดูนะ
คนซื้อก็กันไว้นิดหน่อยแต่แต่ก็คือบนคือบนล่างคือล่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับผมเจ๊ทานข้าวเย็นยังครับ
อ๋อทานแล้วค่ะ
โอ้ยทีนี้ฝนกำลังเข้ากำลังตกแรงมากๆเนี่ยนี่อยู่ในห้องมันมันไม่มีเสียงฝนแต่ข้างนอกนี่แรงมากๆรบกวนแค่นี้ครับเจ๊ครับขอบพระคุณมากๆที่แบ่งปัน สูตรคำนวณ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาถูกผิดไม่ว่ากันครับเจ๊ครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเจ๊ครับ
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังไปน้ำกันเบิดทุกคนแล้วแต่บางท่าน ไม่เข้าใจการสนทนาของแอดมินและเจ๊ใหญ่แอดมินสีเขียนลงกระดาษพร้อมกะจะอธิบายให้พี่น้องเฮาไปเบิ่งอีกหนึ่งครั้งพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองหวยงวดนี้สัญจร ออกตรงกับวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิมีตัวใดแน่เอามาเบิ่งกันเลยครับ อีกครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับถูกผิดไม่ว่ากันครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวย วันที่ผ่านมาครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ให้มา ทั้งบนทั้งล่างผิดนะครับเด้อผิดครับพี่น้องครับผิดครับ แต่ทีเด็ดไฮไลท์ที่เอมินบอกเสมอเสมอครับพี่น้องครับ หวยดับเจ๊ งวดที่เก้าสิบกว่ากว่ากับพี่น้องครับงวดที่เก้าสิบกว่ากว่าเอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างครับบนผลหวยออกครับพี่น้องครับ แปดหกห้าผ่านครับข้างล่างออก หก สาม ผ่านครับพี่น้องครับนี่ครับทีเด็ดไฮไลท์ส่วนบนผิดนะครับเด้อผิดครับพี่น้องครับ ผิดครับ งวดนี้เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง พี่น้องได้ฟังกันเบิดทุกคนแล้ว เจ๊คิดสูตรคำนวณใหม่ สูตรของเจ๊เยอะเหลือเกินครับพี่น้องครับ เยอะมากๆ สูตรเก่าทิ้งไปครับ เอาสูตรใหม่มาบอกกล่าวละซิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง แต่หวยดับดับบนและดับล่างเม็ดเดียว อย่างสูตรเก่าครับ เดินดีเหมือนเดิม บอกว่าไรยะหังครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งกันเลย นี่ครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวยสัญจร หวยสัญจรครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังกันเบิดทุกท่านแล้ว แต่การสนทนาของแอดมินและเจ๊ใหญ่ บางคนไม่เข้าใจในการสนทนาแอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้พี่น้องเข้าได้รับรู้รับทราบอีกหนึ่งรอบ เบิ่งกันว่างวดนี้สูตรใหม่ของเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง สูตรจะเดินดีหรือไม่เป็นหวยเด่นนะครับเด้อเป็นหวยเด่น สูตรใหม่หมดทั้งบนทั้งล่าง เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ เริ่มต้นกันด้วยวิ่งบนครับพี่น้องครับ วิ่งบนสามและสี่ครับพี่น้องครับสามและสี่ สามตัวสองเม็ดสามตัวสองเม็ดครับเจ็ด สาม เจ็ดและสี่ เจ็ด สี่ส่วนสองตัวเจ๊ให้มาหกชุดครับพี่น้องครับหกชุดเฉพาะบนนะครับเด้อบนคือบนล่างคือล่าง บางคนถามว่าตัวกลับซื้อได้ไหมแอดมินตัวกลับก็ซื้อได้ ซื้อไปทั้งไปและกลับแต่ให้เน้นตัวตรงไว้ครับพี่น้องครับสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า วงกลมเน้นๆไปที่สาม เจ็ดครับพี่น้องครับและหลักสี่วงกลมเน้นๆไปที่สี่ เจ็ดครับพี่น้องครับส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างเจไฮมาสี่และห้า สี่และห้า จับคู่ให้ครับพี่น้องครับสี่ชุดกันหนึ่งชุดครับพี่น้องครับห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แปดและห้า แปดวงกลมไปที่สี่ แปดครับพี่น้องครับตัวกันคือสี่ สี่หวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าพี่น้อง ฟังเบิงโยเบิงสุกรกล้าได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นสูตรใหม่สูตรใหม่ของเจ๊ สำหรับเจ๊ใหญ่ลาดกระบังสูตรเยอะมากๆสูตรเยอะอีหลีครับพี่น้องครับส่งมาให้แอดมินเบิงเยอะเหลือเกินแต่ แอดมินไม่แอดมินไม่ก้าวล่วงให้เจ๊เป็นคนดำเนินการจับคู่มาให้ฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านพิจารณาเอาเด้อครับเด้อวันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับทีเด็ดไฮไลท์ที่แอดมินบอกเก้าเราสิบ หวยดับเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับดับหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มาบนคือบนล่างคือล่างบนงวดนี้เป็นงวดที่เก้าสิบเก้าครับพี่น้องครับดับศูนย์เม็ดเดียวดับศูนย์เม็ดเดียวนี่คือบนบนจะมาออกล่างถือว่าไม่ผิดครับพี่น้องครับส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มาทั้งสองหลักครับพี่น้องครับบางคนบอกฟังการอธิบายของแอดมินจะไม่เข้าใจว่าหวยดับคืออะไรหวยหลักคืออะไรคำว่าหวยหลักก็คือหลักสิบและหลักหน่วยหลักสิบและหลักหน่วยเหมือนที่เช่นงวดที่ผ่านมาหวยออกแปดหกห้าบนก็คือ หลักหน่วยคือหลัก เลขห้าหลักสิบคือเลขหกวันนี้ เข้าใจเนาะครับเนาะวันนี้เจ๊ให้มา ล่างกับพี่น้องครับล่างส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มาเจ็ดเม็ดเดียวครับพี่น้องครับเจ็ดเม็ดเดียวเป็นงวดที่เก้าสิบแปดครับพี่น้องครับเดินดีเหลือเกินงวดที่เก้าสิบแปดแล้วแต่ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อหวยดับไม่มีจริงครับพี่น้องครับหวยเด่นก็ไม่มีจริงเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องจะเสียสิทธิ์ถ้าพี่น้องตะบี้ตะบันเชื่อเกินไปพี่น้องจะเสียสิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องพิจารณาเอาเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องจะตัดสินใจก่อนพี่น้องจะลงทุนทุกครั้งบ่มีไผหูจริงครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงกองฉลากไม่มีหวยดับย้ำกองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากก็ไม่มีหวยเด่น จะมีหวยหลุดหรือไม่อันนั้นแอดมินไม่ก้าวล่วงแต่ว่าเห็นหลายต่อหลายช่องเพิ่นว่าหวย หวยหลุดมาจากกองฉลากหวย ออกมาจากกองฉลากบ่ว่าแต่ TikTok บ่ว่าแต่คลิปเสียงบ่ว่าแต่อิหยังก็ตามแต่แอดมินไม่เชื่อครับพี่น้องครับแอดมินบ่เชื่อเป็นเด็ดขาดเพราะว่าแอดมินเคยไปนั่งดูการออกฉลาก การออกหวย มาแล้วแอดมินก็เลยคิดว่า สำหรับแอดมินครับพี่น้องครับแอดมินคิดว่า คนเว้าก็เว้าไปซื่อๆครับแต่ความเป็นจริงแล้วลูกกลมๆ สามารถเป็นไปได้หมดทุกอย่าง พี่น้องจะเชื่ออย่างนั้นหรือไม่แอดมินไม่ก้าวล่วงแล้วแต่พี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อ พิจารณาเอาเด้อครับเด้องวดนี้ครับพี่น้องครับทีเด็ดไฮไลท์ดับบนคำหลักสิบและหลักหน่วย ศูนย์เม็ดเดียวครับพี่น้องครับ อย่าซื้อติดนี่แหละครับคำว่าอย่าคำว่าหวยดับก็คือ หวยไม่มีคือไม่มาครับพี่น้องครับส่วนล่างครับเจ็ดเม็ดเดียวครับพี่น้องครับเจ็ดเม็ดเดียว อย่าเสือยังให้มากมายอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายด้วยครับเรื่องมันจะเสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับ ส่งท้ายรายการคลิปครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังขอให้พี่น้องเฮาโศกๆมันๆลำลำรวยๆ ขอให้พี่น้องเฮาสื่อตัวได้ ขอให้พี่น้องเฮาหาซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าเลขหน้าเลขหลังเลขท้ายสองตัวก็ขอให้มันหมานปังๆด้วยครับเด้อจากใจแอดมิน คนให้หวยครับพี่น้องครับเงินเทวดาพารวย กับสวัสดีเอซี่กอเอซี่ไม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินแก่แอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากในด้วยกับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มีลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ